หนึ่งในคนที่ถูกเรียกว่าเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่สกปรกที่สุดคือร็อบบี้ ซาเวจครับ หนึ่งอย่างที่การันตีได้ก็คือสถิติใบเหลืองครับ ซาเวจคือนักเตะที่ได้รับใบเหลืองมากที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับ แปดสิบเจ็ด ใบ เรื่องราวของเขาเป็นยังไงและทำไมถึงถูกเรียกแบบนั้นแล้วตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นแบบไหนกันแน่
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับใครเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ Mainstand Thailand ของเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน sub นะฮะวันนี้ย้อนกลับไปในอดีตกันหน่อยครับยุคฟุตบอลในยุค เก้าสิบ ต่อยุค สองพัน เนี่ยนะครับวันว่าโอ้โหเป็นความทรงจำที่สวยงามมากครับ นักเตะมีหลากหลาย character มากครับเราได้ยินของคำว่าจอมโหดใช่ไหมฮะ Crazy Gang นะมีนักเตะที่เต็มไปด้วยความโดดเด่นความหล่อเหลา นักเตะท้องถิ่นที่เติบโตขึ้นมากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไล่เรียงมาถึงนักเตะที่ถูกเรียกว่าเป็นจอมวายร้าย แล้วก็เล่นสกปรกวันนี้นะครับหนึ่งในคนที่ถูกเรียกว่าเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่สกปรกที่สุดคือร็อบบี้ ซาเวจครับเรื่องราวของเขาเป็นยังไงและทำไมถึงถูกเรียกแบบนั้นแล้วตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นแบบไหนกันแน่ ติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่วัยเด็กครับ ถ้า เราจำภาพของการต่อสู้ในสนามแล้วมองว่าโอ้โหชีวิตของเขาจะโลดโผนโจรทะยานอะไรขนาดนั้นนะครับ อาจจะต้องใช้ว่าผิดหวังแล้วกันเพราะจริงๆแล้วร็อบบี้ ซาเวจมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมคนหนึ่งครับ และอยู่ในสถานะของครอบครัว ไม่ได้ลำบากอะไรคุณพ่อเป็นวิศวกรครับมีพี่ชายอายุมากกว่าสี่ปีซึ่งก็เป็นพี่ชายคนนี้แหละครับส่งความรักความชอบในเรื่องของฟุตบอลให้กับร็อบบี้พาร็อบบี้ไปเล่นฟุตบอลทุกวันนะฮะหล่อหลอมจน ทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นจริงๆร็อบบี้บอกว่าตอนเด็กเนี่ย ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองครับ แล้วก็ได้ฟุตบอลเนี่ยแหละครับที่ช่วยทำให้ตัวเขานั้นค่อยๆเติบโตขึ้นทุกเช้าคุณพ่อเขาจะปลุกตั้งแต่ตีห้าครับ พาไปซ้อมพาไปแข่งตะเวนไปครับเท่าที่มีโอกาสนะฮะบางวันเนี่ยโอ้โหเล่นทั้งวันฮะกลับมาก็ มาพูดคุยกันในครอบครัวอย่างมีความสุข สองสาม ทุ่มถึงบ้านอะไรก็ว่านไปหลังจากนั้นชีวิตก็ค่อยๆเป็นเส้นกราฟที่พุ่งขึ้นครับเขาได้โอกาสเข้ามาอยู่ในชายคาของทีมเยาวชน Manchester United Class of เก้าสิบสองนั่นแหละครับอันโด่งดัง รอบข้างนั้นเต็มไปด้วยเพื่อนฝูงที่เติบโตขึ้นไปกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ เดวิดเบคแฮมสองพี่น้องเนวิล นิกกี้บัตพอลสโคแรนกิกส์แต่สำหรับตัวของซาเวจนั้นอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครับซึ่งก็เป็นเรื่องจริงๆเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ ชีวิตก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปเส้นทางของเขาเลยค่อยๆห่างออกจาก Manchester United ด้วยการย้ายไปอยู่กับครูเร็กซันดราครับ ทีมในระดับลีกรอง และที่นั้นเขาเริ่มเฉิดฉายขึ้นมาครับเป็นตัวหลักให้กับครูเนี่ยตลอดสามปีครับเล่นเจ็ดสิบเจ็ดนัดยิงสิบประตู และด้วยฟอร์มดังกล่าวนะครับ มันเลยทำให้หลายทีมนั้นสนใจซึ่งทีมที่ประสบความสำเร็จก็คือเลสเตอร์ครับ ดึงซาเวจมาร่วมทีมในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยค่าตัว หกแสน ปอนด์ และมันก็กลายเป็น กลุ่มก้อนที่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เลสเตอร์ เล่นได้น่าประทับใจมากครับร็อบบี้ซาเวจประสานงานกับมูซี่อิสเซต หรืออาจจะมีแกรี่ปาร์เกอร์อีกคนนะฮะเป็นกองกลางที่ครบถ้วนมากซึ่งซาเวจก็สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไปเรื่อยๆครับ เขาเล่นอยู่บนเวทีลีกสูงสุดได้แต่ระดับสิบปีครับแม้ว่าจะเปลี่ยนต้นสังกัดไปเรื่อยก็ตามแต่จากเลสเตอร์สู่เบอร์มิงแฮมสู่ blackburnrover ก่อนจะแขวนสตั๊ดกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งไม่ว่าจะเล่นกับทีมไหนครับ ซาเวจก็ยัง ประคองผลงานของตัวเองเนี่ยสอบผ่านอยู่เสมอ และก็เป็นกำลังสำคัญให้กับทีมแม้ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นว่าโอ้โหต้องก้าวมาเป็นใน ระดับซูเปอร์สตาร์แต่ทีมในขนาดกลางนะครับ เขาคือฟันเฟืองสำคัญ ในการลงสนามฟังดูถึงตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้โลดโผนอะไรใช่ไหมฮะ ปกติธรรมดาด้วยซ้ำเติบโตในครอบครัวที่อบอุ่นมีความพร้อมนะฮะคนรอบข้างสนับสนุน เลือกวิถีของตัวเองได้และลงเล่นฟุตบอลได้อย่างประสบความสำเร็จ อาจจะไม่หวือหวาแต่ยืนระยะได้อย่างสม่ำเสมอมากทำไมเขาถึงถูกเรียกว่าเป็นนักเตะ จอมสกปรกหรือว่าจอมวายร้ายหนึ่งอย่างที่การันตีได้ก็คือสถิติใบเหลืองครับ ซาเวจคือนักเตะที่ได้รับใบเหลืองมากที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับแปดสิบเจ็ดใบครั้งหนึ่งเขาเคยพูดประมาณว่า หลงไหลในความเกเรของตัวเองครับแต่การเกเรเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหต้องไปแบบต่อยตีอะไรเขานะฮะ แต่มันเป็นเรื่องของเทคนิคเล่นตุกติกเล็กๆน้อยๆซาเวจบอก ชอบแบบนั้นครับมันได้บริหารสมองมันได้แบบเลือกที่จะคิดเลือกที่จะทำ แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะตัดสินไปแล้วครับว่า เล่นในสนามเนี่ยโอ้โหสกปรกมากวายร้าย เล่นแบบตุกติกแต่ตัวเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำงานหนักอยู่เสมอครับแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีหัวเราะง่ายด้วยซ้ำไปซึ่งถ้ามองในตัวเลขสถิติของการได้ใบเหลืองเนี่ยแม้ว่าจะมากสุดนะครับแม้ว่าจะเป็นการันตีว่าเออมันก็คงเล่นสกปรกจริงๆนะครับแต่ถ้าจะมองไปถึงวีรกรรมที่มันแบบเด่นชัดนะครับยากหน่อยครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเน้นไปที่การตุกติกเล็กๆน้อยๆฟาวนิดฟาวหน่อยฟาวแบบ ชวนน่ารำคาญแต่ไม่ถึงขั้นว่าโอ้โห ทำร้ายคู่แข่งอะไรขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะมีแบบอ่ะภาพจำอ่ะอย่างเช่นการพุ่งล้มใช่ไหมฮะหรือการยั่วคู่แข่งให้โมโหมากกว่า อย่างเช่นในรอบชิงชนะเลิศลีกคัพครับปีหนึ่งเก้าเก้าเก้ายั่วจนจัสตินเอนเบิร์กครับกองหลังของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย สติหลุดไปเลยฮะเสียสมาธิแล้วก็โดนใบแดงออกไป หรืออีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือการทะเลาะกับริโอเฟอร์ดินานด์ครับ เรื่องนี้เนี่ยซาเวจเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์โจ ยู เค ครับเขาบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เขากับริโอนั้นเกลียดมากครับ เกลียดกันมาก เคยทะเลาะกันครับในอุโมงค์นักเตะของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดผมเริ่มผลักเขาก่อนจะด้านหลังเพราะไม่พอใจที่เขาเล่นแรงในสนาม หลังจากนั้นริโอก็หันมาล็อกคอผมแล้วมันก็อีลุงตุงนางกันครับจนมีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเข้ามาห้ามทับและยิ่งถ้าขุดลึกไปอีกนะครับว่าตลอดอาชีพการค้าแข้งของโรบิ ซาเวจเนี่ย เขาเคยได้รับใบแดงอย่างเป็นทางการแค่สองครั้งนะครับหนึ่งครั้งมาจากเกมพรีเมียร์ลีกครับส่วนอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเกิดขึ้นในตอนที่เขาไปเล่นให้กับทีมชาติเวลส์ซาเวจบอก ไอ้เรื่องตุกติกเรื่องแบบว่าคอยยั่วยุหรือทำตัวให้มันน่าหมั่นไส้อะไรประมาณนี้ มันเหมือนเป็นพรสวรรค์ของผมครับแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้านับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีก ผมได้ใบแดงแค่ใบเดียวนะครับนั่นเป็นเพราะว่าผมเลือกที่จะเล่นได้ มีความคิดพอ และสามารถประคับประคองตัวเองให้เล่นครบจบเกมได้ผมควบคุมอารมณ์ได้ดีครับไม่ไหลไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นข้างหน้าผมเชื่อว่า กองเชียร์ของทีมต้นสังกัดต้องชอบ ชอบนักเตะอย่างผมที่มีอยู่ในทีมแต่ถ้าคุณไปถามกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ แน่นอนครับ ทุกคนพร้อมจะเกลียดผมและมองผมว่าเป็นเอโรคจิต แต่ก็นั่นแหละครับนั่นคือตัวตนของผมซึ่งถ้ามองในมุมกลับกันครับเวลาอยู่นอกสนาม มาร์คฮิลส์ครับอดีตกุนซือแบล็กเบิร์นที่เคยทำงานร่วมกันและเคยทำงานร่วมกันในช่วงที่เล่นกับทีมชาติเวลส์ด้วยนะครับฮิลส์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาเวจเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนอ่อนไหวซึ่งมองแล้วมันอืม อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับแต่ถ้าเรามองมาที่ปัจจุบันนะครับภาพลักษณ์ในสนามที่ ดุดันตุกติกเล่นสกปรกนู่นนี่นั่นต่างๆกลับกลายเป็นคนละคนครับตอนนี้เขากลายเป็นนักวิเคราะห์เกมผ่านทาง บี บี ซี และทำได้ดีด้วยครับแฮร์รี่ แคทเทิลครับคนนี้เป็นนักข่าวคุยถึงวิธีการทำงานของซาเวจครับเขาบอกว่าซาเวจเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มี character ครับเมื่อลงสนามแต่เมื่ออยู่นอกสนามเนี่ยเขาคือคนที่ฉลาดมาก และเมื่อสองสิ่งนี้มารวมกันครับ มันจึงทำให้เขานั้นประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการเป็นนักวิจารณ์เกมฟุตบอลมีนักเตะเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่จะประสบความสำเร็จ ในอาชีพหลังจากเลิกเล่นซึ่ง ทุกคนลงความเห็นว่า ร็อบบี้ ซาเวจคือหนึ่งในนั้นแน่ๆนอกจากบทบาทหน้าจอแล้วนะครับกับการเป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังแล้วหลายคนอาจจะยังไม่ทราบครับว่าอดีตนักเตะจอมเดือดอย่างร็อบบี้ ซาเวจเนี่ย หลงไหลในการเต้นลีลาศมากครับ ถึงขั้นว่าจริงจังเนี่ยลงแข่งขันในรายการโทรทัศน์ของอังกฤษเลยครับแม้ว่าผลงานบนฟลอร์ของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่า โอ้โหชนะเลิศอะไรขนาดนั้นครับแต่ทุกคนก็ชอบครับที่ได้เห็นอีกมุมหนึ่ง ของร็อบบี้ ซาเวจซึ่งออกมาเพื่อแจกจ่ายรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนดูตรงกันข้ามกับ ภาพสมัยที่เป็นนักเตะเลยครับซาเวจบอกว่า นอกจากจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วสมัยเด็กนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่มันตามมาก็คือ มันจึงทำให้ผมเป็นคนขี้อายครับแต่การเต้นเนี่ยแหละครับมันเหมือนเป็นการปลดปล่อยครับผมรู้สึกดีมากครับกับการเต้น มันเหมือนกับว่าผมได้รับความรักจากผู้คนเป็นครั้งแรก เพราะสมัยที่ผมเป็นนักฟุตบอลเนี่ยสิ่งที่ได้นั้นมักจะมีแต่คำสบถคำด่าหยาบคายมาตลอดความสนุกกับชีวิตของอดีตนักเตะจอมสกปรกคนนี้นะครับไม่หมดเพียงแค่นี้ครับเพราะเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาครับเขาเพิ่งทำการเรียกว่าโอ้โหแตกตื่นมากครับด้วยการประกาศกลับมาลงเล่นอีกครั้งโดยค้าแข่งให้กับทีม Stockport Town ครับในลีก North West County League Division วัน South ครับเทียบเนี่ยระดับ Division สิบครับของอังกฤษเขาไม่ได้ต้องการเพื่อจะกลับไปไล่ล่าความสำเร็จหรือเกียรติยศครับสิ่งที่เขาอยากทำคือกลับไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กๆเยาวชนมากกว่านอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าอยากให้โอกาสตัวเองในการกลับมาเล่นฟุตบอลครับแล้วก็หยอดมุกครับว่าเด็กๆในทีม น่าจะตื่นเต้น ที่จะได้ลงเล่นกับ อดีตจอมวายร้ายอย่างผมอะไรประมาณนั้นซึ่งผ่านมาถึงตรงนี้นะครับบางครั้งบทบาทในสนามกับนอกสนามมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับขึ้นอยู่กับบุคลิกขึ้นอยู่กับ character ขึ้นอยู่กับทัศนคติจากจอมวายร้ายจอมสกปรกในสนามครับปัจจุบันเนี่ย เป็นหนุ่มใหญ่ คนหนึ่งที่ เปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์มีความคิดมีความฉลาด และพยายาม ส่งต่อครับ อะไรก็ได้ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มหรือจะทำให้เด็กๆได้รับผลประโยชน์เขาพยายามทำตรงนั้นครับในฐานะ ของการเป็นผู้ให้ ซึ่งมันก็เรียบง่ายครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งบางครั้งความสุขมันอาจจะไม่ใช่ แค่เราได้รับครับ แต่ในวันที่เราได้ให้บ้างมันก็จะเป็นความสุขอีกแบบนึงครับ เส้นทางการเป็นวายร้ายการเป็นจอมสกปรกในสนาม คือเรื่องอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะบอกว่า เขาคืออดีตนักเตะจอมวายร้ายที่ หลายคน หลงรัก ก็น่าจะใช้คำนี้ได้ครับ กับร็อบบี้ ซาเวจนะครับ ผมว่าน่าจะจำไม่ได้ดีอยู่ครับปัจจุบันเนี่ยลูกชายของเขาคือชาลี ซาเวจก็ถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่บ้างนะครับของ Manchester United ไปติดตามกันได้ ส่วนแฟนๆรุ่นเก่า ถ้าใครยังคิดถึงกองกลางบูดุดันผมยาวสลวยสีบรอนทอง อย่างร็อบบี้ ซาเวจลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับจำอะไรในตัวเขาได้บ้างนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใครเข้ามาแล้วย้ำอีกครั้งใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Mainstand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ